ไปไหม
ตรงไหนภายไหนเป็นวิธีครับ
ไป
ให้ลุงอำนาจพาไปเบิ่งเวทีนะ
เอาวงหนึ่งเพิ่นเปิดไฟนี่มาประทันจังหวะเพิ่นเปิดไฟสับ
แม่นเพราะว่าส่วนมากเรามา
เออนั่นเด้เปิดแล้ว
เรามาแต่แบบเราบ่ได้เห็นเพิ่นอันนี้เนาะเปิดไฟว่าเป็นจั่งใด
เออมามื้อนั้นบ่ได้เห็นเปิดไฟ เนี่ยเพิ่นกำลังลองไฟเลย
แม่น ก็เลยมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
สวยบ่ล่ะ
โอ้
โอ้สวย
อลังการเลย
อันวงหนึ่งสิเป็นแนวนี้บ่จ๊ะ
แนมมาใกล้ๆนี่เห็นเป็นเหล้าอาลาดเลยแล้วนี่
โอ้วงหนึ่งหลายกว่านี้เด้
วงหนึ่งสิเป็นแนวนี้บ่ลุงอำนาจ
ดีกว่านี้เด้
บ่
คนว่าแม่น
นี่แนมมาใกล้ๆนี่
ปีนี้บ่มีอันนั้นแม่นบ่บ่มีอิหยังเกาะไฮไฮโดรลิกบ่
มีมีรีบสามตัวเหมือนเดิม
อ๋อเราเราบ่มีอันหมุนกลางบ่จ๊ะ
ไม่มี
เอ้า
ไม่มีหมองเก็บไม่มีหมองเก็บ
อันไหนก็
ไม่มีหมองเก็บ
เอ้า บ่มีหม้องเก็บเพิ่นว่า
แม่นที่แรกว่าจะมีอยู่เอาไปเอามามันแผนยกเลิก
อืม
ก็เลยบ่ได้เอา
ครับ ระบบไฟสุดยอดครับ
มันสวยเด้แต่ว่าไฟก็สิหลาย
โอ้ นี่ยังบ่เบิดเด้อนี่ เป็นบางส่วนครับ
อันของวงหนึ่งเสียร่างกายทำวงสองบ่จ้ะ
โอ้ยของแท้
ของแท้ครับยืนยันแล้ว
อ้าวของแท้
ของแท้
ร่างกายก็นี่เจ้านี่ถือใจ FC บ่ก็บ่รู้เด้
อาโถ่
เอาคือว่าสิไปกรุงเทพไปยังจะไปตอนนี้ใช่เปล่า
ไปนี่ล่ะจักหน่อยนี่ครับ
จักหน่อย
นี่เนี่ยเพิ่นเปิดไลฟ์อ่าเนี่ย เริ่มแล้ว
ไปได้
โอ๊ย
นี่ครับ
เสียดายแท้ล่ะบ่ได้เบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดโชว์จั่งใด
ยังอยู่นี่ยังไปดิ
นี่แค่บางส่วนครับ
โอ๊ยบ่ได้ เรามีงานจ้ะ
เดี๋ยวก็เพิ่นเปิดบ่ทันเบิดเดะนี่ ยังมีจอมีหยังอีกหลายอย่าง
โอ้ งามๆ
ครับ
นะครับจอกำลัง
นี่ล่ะครั้งแรกที่มาถ่ายเห็นช่วงเพิ่นเปิดไฟนะ มาถ่ายมื้อนั้นบ่ได้เห็น เปิดไฟแบบนี้ ครับ นี่เป็นวงสองครับ
อันอยากรู้ว่า
แต่ว่าวงหนึ่งอลังการบ่ต่างกันพู้นน่ะ
สิสัมภาษณ์ลุงอำนาจบ่
รับประกัน
ลาสิสัมภาษณ์ลุงอำนาจว่า ช่วงที่ลาบ่อยู่ลาก็เห็นลุงอำนาจโพสต์รูปหลาหลายแท้ลุงอำนาจเป็นอิหยังจ้ะ
อันนี้เป็นคอนเทนต์บ่นี่
บ่จ้ะ
เอาก็โพสต์ก็ตามกระแสนั่น
เออคือฮอดก็โพดอะ
เอ
ล่ะ
เนาะ
ก็เรียก
อ
ครับ
เรตติงเนาะธรรมดาเห็นอีหล่ามีเรตติงก็ได้ก็โอ๊ยสิว่าจั่งใดเนาะสิให้ว่าจั่งใด
ครับ ครับ
มีเรตติงผู้ใดดังก็โพสต์หาผู้นั้นล่ะ
บื้อ
ครับ
พอได้เชียร์ได้แชร์น่ะ ให้ลุงว่าให้คิดฮอดอีหล่าล่ะลุงก็เว้าบ่เป็นเนาะ
อืมพ่อ
บ่เพิ่นก็สไตล์คือกับกับพ่อนั่นล่ะบ่ค่อยเว้าเว้าบ่เก่งนะ
เออ
แล้วก็เว้าแบบจั่งใดล่ะ
เออ เออบ่เป็นหยังดอก
<laughs> เว้าน้อยน้อย
เออ จังหวะนั่นล่ะ
ครับ
คลิปนี้เปิดใจลุงอำนาจนะคะ
โอ้ยแสดงว่ามัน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 ไม่ฉกนี่
เนี่ยครับ โอ้ ระบบสุดยอดครับ เนี่ย
อู้ยแล้วคือมันเสียดายเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิย้าย อั่น เวทีไปมื้อใด
พรุ่งนี้ เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตอนเช้ายี่สิบเจ็ด
ตัวนี้ยังบ่ทันเต็มเลยนี่ครับ
เมื่อยี่สิบเจ็ดมียี่สิบหก
เปิดเป็นบางส่วนครับ
แล้วเพิ่นได้ซ้อมสคริปต์เพลงที่เพิ่นได้รับเชิญ
ก็จะกลับมาวันไหน
ถ้าเปิดเต็มนี่
หนูกลับมา
สุดยอดครับ อลังการ
กลับไปกลับจ้ะ เพราะว่าหนูมีรับเชิญอยู่โตเกียววันที่ยี่สิบแปด
ไปกลับแต่ว่ามี มีรับเชิญของ โตเกียวมิวสิก
ยี่สิบเก้าหนูต้องกลับบ้านเพราะว่า
โตเกียวมิวสิกที่ไหน
ต้องอันนี้
อุดรบอก
อยู่ในขอนแก่นอยู่ขอนแก่นเนาะ
อยู่ขอนแก่นจ้ะ
อ๋อเขาเฮ็ดสตูดิโออยู่ขอนแก่น
ครับ
อ๋อไปตัว คนดังเนาะ
โอ้ ไฟอันนี้เป็นเหล้าดีเนาะปั๊บปั๊บ
ธรรมดา ของไม่ครับ
ไฟอันนั้น
สุดยอดเลย
ไม่บีม ไม่แกะกล้องไว้ดิ
แกะกล่องทุกอย่างครับ ไฟเวที
อันนี้ครับนี่
จอ ใหม่ๆเลยครับนะครับ เป็นบางส่วน
ไปไม่แน่นี้หลายเลย
จ้ะ
ไปใครมั่งไปใครมั่ง
ไปกับพี่หมอนพี่แองจี้กับพ่อจ้ะ
ไป สี่สี่คนครับมี
เอกสวัสดีครับ
เอ้าแม่หน่อยอ่ะโอ้ไอ้
แม่หน่อยบ่ได้มาครับ
ไม่
แม่หน่อยไม่ได้มา
ครับ
เอาว่ามันไปแล้ว
ยังครับ เดี๋ยวกำลังสิไปนี่ล่ะ
ไหน น้องสาวพี่
อ๋อ
เดี๋ยวกินข้าวกินหยังแล้วก็สิออกเดินทางแล้วครับ
เอามาเล่นด้วยพามาถ่ายคลิป
สวยจังหุ่น
โอ้ ตัวนี้ไฟ อันนี้ตัวนี้ไฟแจ้ง
เป็นนางแบบ
สุดยอดครับ
ท็อปใจข่อยบ่ได้ซื้อท็อป คนละท็อปอันนี้ว่าเป็นท็อป เป็นมุกบ่อันนี้ทูบ
ไป
ครับสวัสดีครับ
ไปล่ะ
วันนี้มา
พอกันอยู่โคราช ค่อยห่าง
มี มีซอยจูได้มื้อนี้
เอ้ยส่วนหลายกินจุมุ
ไปเบิ่งปะซอยจูไป
ย
ลองเบิ่ง
ใส่จุ
ไปเขาปิดเหรอ
อะ
ปุ่นพ่อแหลม ไปพ่อย่างไปหาพ่อแหลม
ไอ้
นี่
อ๋อจะได้ใส่สุด
มองควบคุมระบบไฟครับ
เอากระต้องขยันทาย เบิ่งคือเก่าเราขยันทาย
เนี่ยครับ
เป็นอะไร
ในสูตร HBD สูตรวันเกิด
หาได้เงินไหม
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ยังก่อนอยากได้ยังก่อน
เอาไปเห็นหยังนะ
หาได้เงินซื้อบังไฟ
ปูปูจะเอาไปหยัง
เอาเป็นหยัง
อืม
ดวง
โอ๊ย
ไปสนามบ่
มันไฟอีกแล้ว
สนามอีกแล้ว
เออมื้ออื่นมื้ออื่นไปสนามมือ
เฮ้อ
เอามืออื่นไปสนาม
แจ็คบางไหน
มันผ่านบ่ครับ
ไปแตสนาม
จะไปใช้ซื้ออุ๋งอิง
มันผ่านบ่ของไฟน่ะ
ผ่านจะเคลียร์บ่ก่อนถามก่อน
เออมันผ่านบ่
ผ่านผ่านบางบางน้อยเลยบางน้อยได้เลย
ผ่านไปเลยบอกที่ไหนผ่านไปเลยบอกที่ไหน
เป็นบางน้อยได้เด่น
บ่
โอ้ยมันสูน
ล่างมองได้ประจำบ้างวะ
อืม
เออ
ที่ดีเลย
บ่แม่นสิได้ไปนำยั่งบ่นี่ฮะ
โอ้ย
อัน
ห้อยสบายเลย
ผ่านไปเลยเถอะแล้ว
เออ ไปนำยั่งบ่
น้ำยัง
เสียใจ
พอแหลม
นำ
นะครับ
เศร้าเล่นได้บ่บังไฟ
ยั่ง
เนอ
ตอนนั้นมันกำลังมาดี
กำลังมาดีกำลังมาดีบ่
เอาไปหยังคือว่ากำลังมาดี
น่าเห็นบ่
กำลังสำเร็จ
รอดรอดนี่ดีบ่
ร้านบอกว่าอั่นเซาเล่นได้บ่
คือที่ผ่านมา ทุกครั้งทุกครั้งนั้นเป็นการศึกษา
โอ้ยมาศึกษาโดนแต่พอ
โอ้มันแต่เขาเรียนปริญญาจน
โอ้เจ้าจะบ่เป็นจบอันพอบล็อกเตอร์ปริญญาเอกหรอบ่
เออ
มันเบิด
ศึกษาไปเนี่ยนั่น
เบิดเครื่องล้านเท่านั้นละ
ศึกษาอันเรียน
ว้
ศึกษามานี่เบิด
บังไฟจั่งซี้
า
หลายปานใดแล้ว
เอาเครื่องก็ไม่ยากเลย
เบิดเครื่องล้านพะนะว่าแม่นเบิดหลายก็ได้ตี
เอาเครื่องไม่ยาก
อื
เอาล่ะทำได้สิดี
เอาละ
เศร้าเศร้าให้แหน่บ่ได้ติจ้ะ
เออ
เมื่อยเลยเมื่อยเว้ยตอบบ่ได้เลย
ตอบบ่ได้
โอ้ยเนาะ
เอา
ของมักเนาะครับเนาะ
มันอยู่ใน DNA แหละบ่
ธรรมดาล่ะของมัก
มันอยู่ใน
มันอยู่ในสายเลือด
DNA เส้นเลือดแหละบ่
อยู่ในสายเลือดอะ
อีหลี
โอ้ย
มันต้องเศร้าได้เด้แต่ขนาดคนกินเหล้ากินเบียร์น่ะเพิ่นยังเศร้าได้
มัน มันบ่คุยเด้
เออ
โอ้ยเรียนจบแล้วอย่าให้เศร้าตัวเอง
เออ
มันที่จบแล้วได้จบแล้วได้เนี่ย
โอ้ยจบหลักการบ่
จบหลักการจบจบหลักสูตร
จบหลักสูตรเลยครับ
หลัก
เพราะว่าคิงนิ่งโลดแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้เรา
อืม เป็นเป็นยังไง
มันมันเขาเอิ้นว่า พ่อ พ่อไม้งามตอนตอนขวนบานไหม
อ๋อ
แต่เราไม่มีเงินเล่น
แบบใดจ๊ะอธิบายให้เราฟังหน่อย
เออ แต่มันเราไม่มีเงิน แต่ แต่ฝีมือเราใส่ได้อยู่
บ่แต่เราไม่มีเงิน
บ่เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังพัฒนาปรับปรุงสูตรกำลังเข้า
เล่นก็เล่นบ้างสองบาท เออ มันเป็นการ
กำลังกำลังอันนี้ ช่วงนี้กำลังผ่านแม่นบ่ครับ
กำลังมาดีกำลังมาดี
กำลังมาดี
กำลังมาดีลาบางน้อยสามบังกับแพ้บังเดียวมุ่นกับพานเบิด แต่ว่าเขาก็เล่นห้าร้อยหกร้อยสิแหม่เขาบ่มี
ครับ
โอ้ย
เงินแหม่
ครับ
อืม
เล่นแบบม่วนๆเนาะบ่ได้แบบ
เงินเขาบ่มีเล่นหลายก็บ่ได้
โอ้ยแล้วพาหนูพามาเบิ่งเวทีเลยบ่ได้ให้มาถามแต่ของไผเนี่ย
ไปไปหาลุงอำนาจแล้วซอยจูอยู่หั่น
ไป
ไปซิมซอยจูน้ำเพิ่นกันไป
ขออีกก่อนจะเที่ยว
เอาขอเบิ่งติแล้วมาขอนำหนู
ขออีกก่อนจะเที่ยวเด้อ
ครับ
ขอจะเที่ยว
ขอหยังจ๊ะ
ขอไปอีกจะเที่ยวสองเที่ยว เดี๋ยวที่เอ่อตาจะฟังความหูจะฟังความเด้อ
หนูสิฟังความ
ตอนนี้หูไม่ฟังความ
อัน อันนี้ถามบอสเด้อจ้ะอยากก็บ่รู้คือกันว่าสิว่าจั่งใด
ป้าไปเบิ่งอันไปกินซอยพู้นเด้เพิ่นซอยอยู่นั่นเห็นบ่น่ะ
เป็นซอยจุ
แนมไปน่ะ
โอ้ยจะได้กินยาแล้วจะไม่กินข้าวจูบัด
เอ้าบ่เป็นหยังดอก
กินยาว่าที่นอนแล้วแม่ที่ไปใส่นี่
โอ้แล้วไปกรุงเทพจ้ะ
สิไปกรุงเทพครับ
ฮะ
เอาไปอ่าน
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
รายการนี่ยังอ่ะ
ต่อจ้ะ ไปอันรายการคุยแซ่บโชว์เป็นรายการพุธ
อ๋อ คุยแซบโชว์รายการโสด
รายการออก
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ทีวี ใช่ดูนะฝากพ่อพ่อแม่
โอเค ดูดู
FC
เดี๋ยวจะ
ซอยแซ่ในเด้อจ้าเด้อ
ได้ แล้วถ้าพรุ่งนี้จะเปิด
มื้ออื่นครับ
แอนค่ะ
ทีวีรอเลยช่องช่องวันใช่ไหม
แอนฮะ
แค่ไหนเรื่องได้ไหมเจอเขาแล้วจังจัง
อะ
เนี่ย
สด
หอมดอกลำดวน
ผมชวนให้
ฟ้าซอยจุ
ครับกินเป็นบ่เนี่ย ลุงอำนาจจนลุงหญิงมากินซอยจุกินเป็นบ่
อ่ะว่าที่อย่างปัด
เอาเอาเบิ่งแต่
บัว บัว
โอ้ย
โอ้ยเป็นตาแซ่บเลย
เอาจะพัดปัด
เอารีวิวให้เบิ่งแหน่น่ะรีวิวแหน่
เป็นตะลูกไหลไห้เอีย
โอ้ย
ด
คืองูกินนี่
เราคือยำได้
เลือด
พอ
ล้อใหญ่
เอาเลยบ่
แล้วบ่มีแขวแม่นบ่จ้ะ
เอา ล้อใหญ่เอาดิ
หมดแล้ว
เลือดเอาบ่เลือดเลือดเลือด
เฮ้ย
โอ
เลือกเอาเลยติ้
ย
มอมเลือดมอมเลือด
อัน
จ้ะ
ตัวบักใหญ่หนึงอย่าไม่เป็นพันนั่นนั่นใส่
พันคอมันสิคาคอดิ
กินได้จังใด
เคยเคยเห็นว่าระบบเป็ด
ระบบเป็ด
บ่ระบบปิด
เป็ดกินกินหน่อหอยก็เคี่ยวมาเป็นน้ำที่กันกับพออันเดียวกันเลย
แม่นบ่หมอมันแรงค่ายออกมาเขียวเอียงสิ
เรื่องเวลา
ใครออกมาเป็นพยาน
อ๋อจะรู้จะรู้จะรู้
โอ
อุ๋งอิ๋งเบิ่ง้
เอ้าแบบใดน้อระบบปิด
หนึ่งเอารีวิว
อืม
อ่ะรีวิวสินค้าเบิ่ง
ดูดูอุ้ยเขาทายสีเห็นไหนบอได้อยู่เนี่ย
ได้ได้
ได้บ่เป็นหยัง
สามสี่แต่อยู่มันไม่
บึ้มนี่เออทากินไหมเอาคนอีหยังปากคือส้นจมูก
ระบบปิด
มันเหรอ
สั้น
เอาเบอร์แล้ว
ระบบปิด
เอาเบิดเรายำไปนั่น
เดี๋ยวแล้ว
ครับขอบคุณพี่น้อง
ลูกพ่อเหรอ
FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับเดี๋ยวสิได้เดินทางไปกรุงเทพแล้วครับมื้อนี้
เอาไปได้อันย่านเลย มึงกินเป็นบ่เนี่ย
เอาละ
มื้ออื่น
กินเป็นบ่
นี่ละของมักเออ
ฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
กินเนื้อ
มื้ออื่นเป็นรายการสดเลยเนาะ
กินจ้ะ
รายการสดครับ
คุยแซ่
กินกินทั้งดิบ
คุยแซบโชว์
บโชว์คุยแซ่บโชว์ครับ
ทั้งหยังแต่ว่า
พรุ่งนี้ติดตามช่องวันนะครับ
อ๋อ
ส่วนเวลาผมบ่รู้ออกอากาศเวลาไหนคุยแซบโชว์
มื้อนี้เดินทาง
เพราะว่าผมบ่เคยบ่เคยได้เบิ่งรายการ
อีกมื้อหนึ่งครับ เสร็จรายการแล้วจะกลับมาเลยครับก็
ทีวีปานใด
ไม่เห็นเราวันที่ยี่สิบแปดค่ะ เรามีเราไปรับเชิญที่
28 อยู่ที่
โตเกียว
โตเกียวนะคะ
โตเกียวมิวสิกครับ
โตเกียวมิวสิกก็ยืนเบิ้งครับ
พ่อพ่อแม่ FC ค่ะเบิ่งในกลุ่มเด้อจ้าเด้อว่า
เอากิน ทาคลิปเบิ่งกินเดี๋ยวนี้ไหมยืนเบิ้งได้ไหน
อีหล่ามีเซอร์ไพรส์อีหยัง สิเป็นโซ่จังใดสิได้ร้องคู่กับศิลปินในค่ายโตเกียวผู้ใด
เปิด เอาอิงคนศรีสะเกษคือบ่บอกคือคนศรีสะเกษ
ครับ เดี๋ยว พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
โตเกียว
ขอให้
โตเกียว
พ่อพ่อแม่ FC ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับสิออกเดินทางแล้วครับ สวัสดีครับ